เออจริงๆเรื่องนี้ผมว่าผมจะไม่พูดแล้วนะ แต่ว่ามันก็อดใจเล่าไม่ได้อีกอะ สวัสดีครับผม PappleFilm ก็ตามชื่อคลิปวันนี้ผมจะมาพูดถึงมาตรฐานส่วนสูง ฉบับผมเอง เหตุมันเกิดจากว่าหลายวันก่อนอ่ะผมได้ไปถ่ายรูปส่งท้ายอะไรสักอย่างของคุณครู ซึ่งผมก็ได้ไปพบเจอกับเพื่อนที่จากลากันมาอย่างยาวนานตลอดระยะเวลาหนึ่งปีของการศึกษาในภาคเรียนออนไลน์ เรียกง่ายๆว่าโควิด สิ่งที่พบคือเพื่อนของผมแต่ละคนสูงมากๆ คือมีส่วนสูงมากๆเว้ย อ่า ผมจะพูดถึงเพื่อนคนแรก เอ่อ ท่านสมาชิกกลุ่ม อาร์ พี เค ท่านโมคึ เอ่อ ส่วนสูงเขาก็สูงมากกว่าผมประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตร ถามว่าเยอะไหม มันก็เยอะนะ ถ้ามองแค่แบบความต่าง แต่ถ้าเปรียบเทียบจริงๆ มันก็ไม่เยอะขนาดนั้น คนที่สองเป็นเพื่อนผู้หญิงกับผม ขออนุญาตไม่กล่าวชื่อ ไรนา เออ เพื่อนคนนี้ก็สูงน้อยกว่าผมนิดนึง จากที่เมื่อก่อนผมเตี้ยกว่าเขา ซึ่งผมรู้สึกว่าผมภูมิใจนะ ส่วนนี้ <laughs> คนที่สามไม่ต้องไปกล่าวถึงฮะ ไอคนเกือบหล่อ ส่วนสูง สูงเชี่ยๆ สูงเชี่ยๆ แถมผอมหน้าตาดีมีรถขับกลับบ้านไวทุย ก็ตามนั่นแหละ ซึ่งก็ไปกันสี่คน ก็ไปถ่ายรูปกับคุณครูมาในครั้งนั้น จริงๆ ถ้าผมเจอแค่นั้นอ่ะ ผมก็จะไม่เอามาเล่าแล้วเว้ย แต่ว่าประเด็นคือวันหนึ่งอ่ะ เพื่อนของพ่อผม ก็ได้มากินเลี้ยงที่บ้านนะ ก็พาลูกของเขา ลูกสาวเขามาด้วย แต่สิ่งที่ผมค้นพบก็คือ เขาสูงกว่าผม ใช่ แถมอยู่ปีเดียวกันด้วย อยู่ปีเดียว ชั้นเดียวกันคือชั้นมสอง แต่ว่าเขาสูงกว่าผม ส่วนสูงของผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โดยประมาณไม่ได้วัดนาน แต่ประเด็นอย่างเดียวก็คือเขาสูงกว่าผม นั่นจึงทำให้ผมบรรลุและดวงตาเห็นธรรมว่า ผมสูงแล้วแต่เพื่อนคนนั้นสูงกว่า ก็ประมาณนั้นแหละ วันนี้ผมเลยอยากจะมาดูถึงมาตรฐานส่วนสูงนิดนึงว่าแบบปัจจุบันมาตรฐานส่วนสูงนี่มันอยู่ในระดับไหนอะไรยังไง ซึ่งการค้นพบของผมก็คือมาตรฐานส่วนสูงโดยปกติของผู้หญิงโดยทั่วไป จะไม่สูงเกินประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ถ้าเปรียบเทียบในระดับชั้นแค่มสอง ส่วนผู้ชายก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คือสูงมากๆ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ นั่นจึงทำให้ผมค้นพบว่า เออเหมือนว่าถ้ากับโรงเรียนผมควรจะเอาเกณฑ์แบบใหม่มาวัดนะ เพราะแต่ละคนนี่สูงกันมากเลยอะ อันนี้ผมไม่ได้พูดโอเวอร์นะ ผมแบบไปลองสังเกตมาหลายๆคนแล้วเว้ย ทั้งเพื่อนผู้หญิงทั้งเพื่อนผู้ชาย แต่ปรากฏคำเดียวว่า สูงกว่าผม ใช่ฮะ จริงๆเลย ดังนั้นบทเรียนที่ได้สำหรับคลิปนี้นะฮะ ถึงคุณจะสูงแค่ไหน แต่ว่าสุดท้าย เพื่อนของคุณก็จะสูงกว่าคุณอยู่วันยันคำ บายผมเอง โอเค ไปละ ก็เข้าสู่ช่วง outro กันสักนิดหนึ่ง คลิปนี้เป็นคลิปแอนิเมชันสั้นๆ ทุย แอนิเมชันสั้นๆ ให้ ก็นั่นแหละ จริงๆผมไม่ได้อคติกับส่วนสูงขนาดนั้นนะ ผมรู้สึกว่าพอผมตัวสูงแล้วมันเกะกะกับชีวิตนิดนึงอะ จริงๆคนตัวเตี้ยก็มีข้อดี คนตัวสูงก็มีข้อดีอะนะ เอาเป็นว่าเจอกันในวันที่เราเจอปืน มีประสบการณ์อะไรมาเล่าก็มาเล่าใต้คลิปนะ แล้วเจอกัน